ใครมี Facebook บ้างยกมาขึ้น ใครมีฮิห้าบ้างยกมาขึ้น
เยอะมากเลยค่ะ
เรื่องของ social network ตอนนี้ ไม่มีใครไม่มีแล้ว ไม่มีนี่เชยหนุ่มๆก็หาสาวๆสาวๆหาหนุ่มๆตุ๊ดก็หากระเทย
โจทย์รักของเราในวันนี้มีอยู่ว่าสื่อรักออนไลน์นะคะกับพ่อสื่อแม่สื่อสื่อแบบไหนจะได้ใจและก็ได้แฟนมากกว่ากันค่ะ
เอาปรบมืออะไรเพื่อนๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีม สไตร์
ทีมนี้ก็น่ากลัวนะพี่โน้ต
<laughs> ฝีมือน่ากลัวนะไม่ใช่หน้าตาน่ากลัวอย่างพี่ภู ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนแล้วก็แนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราทีม เฟี้ยวเงาะ
มั่นใจว่าจะชนะอีกทีมหนึ่งมากน้อยแค่ไหนคะ
มั่นใจแน่นอนค่ะแค่น้ำหนักตัวทีมนี้ก็มากกว่าทีมนั้นอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหมีดีที่น้ำหนักตัว
ให้โอกาสทีมเฟี้ยวเงาะด้วยนะคะ
ดูจากเพื่อนๆแล้วเนี่ยเราเป็นไง
เหนือกว่าเห็นนะคะฝากทีมสไตล์ด้วยนะคะออนไลน์ค่ะแน่นอนค่ะ
พร้อมไหมคะ
เขาบอกยังไงพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญทีมเฟี้ยวเงาะเลยค่ะ
พ่อสื่อแม่สื่อหาคู่ได้ง่ายกว่าอยู่แล้วครับอย่างไฮไฟเนี่ยครับตัวจริงในรูป สวยกว่าอ้ำพัชราภาอีก คนนี้แหละแม่ของลูก แต่พอนัดบอร์ดมาเจอตัวจริงอ่ะ เด็กขนทรายหน้าปากซอย สมมุติเราไปชอบเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเราอย่างนี้แล้วก็ไปถามเพื่อนแล้วโอ้ยคนเนี้ยสวยเมื่อโดนใจไวโคเรียจริง เพื่อนนายชื่ออะไรอ่ะแนะนำให้เรารู้จักได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเจอตัวเขาอยู่ทุกวันไม่มีเฟกเหมือนในสื่อออนไลน์แน่นอนครับ
เป็นไงคะ
ซอฟๆพี่โน้ตจะสู้ทีมพี่ได้เหรอ
เดี๋ยวก็ต้องดูกันค่ะ
ปรบมือต้อนรับสไตร์เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ทุกคนเนี่ยก็มีไฮไฟเฟซบุ๊กกันแทบทุกคนใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องที่สะดวกรวดเร็วมากที่เราจะเจอคนนู้นคนนี้แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะคะแล้วเวลาเราจะเขียนอะไรเนี่ยเราก็เรียบเรียงได้ค่ะมีเวลาเยอะไม่ใช่มาเจอหน้ากันเขินอายกันไปสมมติถ้าเราใช้พ่อสื่อแม่สื่ออย่างนี้ใช่ไหมคะบอกว่าเนี่ยคนนี้ให้หน่อยดิอีก2 วันเจออยู่ด้วยกันและถามว่าใครได้คะเราได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะพ่อสื่อแม่สื่อเอาไปค่ะ
ใช้แม่สื่อเห็นตัวจริงก็จริงอะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกดีกว่าไหมครับเห็นคนไหนไม่รู้ว่า Photoshop มาน่ารักนี่นะครับ ออนไลน์นี่คุยกันจ้อแจ้จ้อแจ้หนูนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับออนไลน์แน่นอนครับขอบคุณครับ
รักคืออะไร